สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็มาเริ่มดวงความรักของชาวราศีพฤษภกันเลยดีกว่านะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ของ ห้าถ้วยนะครับ หรือ Five of Cups เห็นภาพของคนคนหนึ่งที่กำลังนั่งมองความรักความรู้สึกของเขาที่มันมีน้ำตาเห็นไหมครับ แม่น้ำมันไหลเป็นเหมือนกับมันผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่คุณเคยอยากจะไปต่อ อยากจะมองถึงสิ่งดีๆร่วมกันกับคนที่คุณรัก เคยมองถึงภาพที่มันดีด้วยกันนะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเหมือนกับเรามองด้วยความรักความเชื่อใจไว้ใจมาตลอด แต่เหมือนกับห้าถ้วยคือ ตอนนี้รู้สึกเจ็บรู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา เหมือนเอาหัวใจไปให้เขา เหมือนเอาความรักไปโยนทิ้งให้เขา เหมือนเอาความรู้สึกไปให้เขาแล้วสุดท้ายเนี่ยกลับได้ความผิดหวังเสียใจครับ เส้น Five of Cups หมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านในช่วงเดือนมกราคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย เปรียบเสมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่ให้เธอก็รักได้หมดทั้งตัว รักด้วยใจทั้งใจอะนะครับ ให้ไปหมดแล้ว จนตัวเองเหมือนกับห้าถ้วยคือการออกมาจากความรู้สึกที่ รู้แล้วว่ามันไม่รัก รู้แล้วว่าเหมือนกับเธอไม่รักฉันน่ะนะครับ รู้แล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ รู้แล้วเหมือนกับความเจ็บปวดความเสียใจมันเป็นยังไง ก็เลยในไพ่ห้าถ้วยกับไพ่ใบต่อมาคือ Eight of Swords ใบเนี้ยหนึ่งดาบ ทำนายชาวราศีพฤษภเลยว่าสิ่งไม่ดีก็คือตัด เหมือนกับพอเราเจ็บปวดเสียใจมากๆ ใครที่กำลังผิดหวังหรือเสียใจหรือเพิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้มา หรือผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วเนี่ย หนึ่งดาบจะเห็นภาพของดาบเล่มหนึ่งที่โบยบินนะครับ นกอินทรี นกคู่รักโบยบินไปหาแบบออกมาจากพายุออกมาจากความทุกข์ความเสียใจ มันทำร้ายคุณไม่ได้แล้วนะ ไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมวันที่หนึ่งนะครับที่ผ่านมาด้วยจนวันที่สิบห้าตอนนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมจนถึงไม่เกิน วันเดือนปีเกิดชาวราศีพฤษภหลายท่านหลายท่านเนี่ยเกิดเดือนพฤษภาคม แต่ไม่เกินกลางปีนะกันแบบนี้นะกัน ห้าถ้วยกับหนึ่งดาบ การตัดความทุกข์ทั้งปวง การตัดปัญหากับสิ่งที่ล้มเหลวที่ผ่านๆมา เพื่อ Eight of Swords การมีความสุขความเจริญ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่หนึ่งดาบอะผ่านพ้นความทุกข์ผ่านพ้นความเสียใจ อะไรที่คุณเจ็บ อะไรที่คุณติดปัญหา อะไรที่คุณเสียใจเสียเศร้า ผิดหวัง หนึ่งดาบ มันจะได้รับการแก้ปัญหา มันจะได้รับการเคลียร์ใจ มันจะได้รับการผ่านพ้นไปนั่นเองครับ ฉะนั้น Eight of Swords หมายความว่าจากนี้ไปคือการโบยบิน ชาวราศีพฤษภช่วงนี้หมายความว่าในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม มีโอกาส โบยบิน เจริญก้าวหน้านะครับ อย่างน้อยก็ไม่มีอะไรที่มาทำร้ายเราได้อีกต่อไปแล้ว อย่างน้อยมันก็ไม่ต้องอยู่ในความทุกข์ความเสียใจ นะครับ อีกต่อไปแล้ว เพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าการที่คุณเปิดรับหกเหรียญไปต่อมา ดวงมีแต่คนขอความรักขอความเมตตาขอความช่วยเหลือ ก็เลยทำให้ว่า Six of Swords หรือไพ่หกเหรียญใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าในช่วงของวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้รับสิ่งดีๆนะครับมีคนมาขอความรักขอความช่วยเหลือขอเงินขอทองเขา ก็เลยตอบว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภท่านมีกินมีเงินมีทองไหลมาเทมา มีคำร่ำรวยเงินเหลือชะตาชีวิตเริ่มมีคุณค่ามากขึ้นในชีวิตก็เลยมีใครสักคนหนึ่งกลับมาชดใช้กลับมาทดแทนกลับมาขอยืมเงินขอความช่วยเหลือชาวราศีพฤษภครับ ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภท่านได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาได้รับความสุขกลับคืนมาได้รับคุณค่าของชีวิตตัวเองกลับคืนมา ก็เลยตอบเลยว่าในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มกราคมมีโอกาสพ้นทุกข์ อะไรที่มันเจ็บอะไรที่มันติดอะไรที่มันทุกข์อยู่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะผ่านไปด้วยดีครับแต่ต้องตัดเวรตัดกรรมแต่ปล่อยให้มันไหลไปปล่อยให้มันเสียใจไปปล่อยให้มันทุกอย่างมันผ่านพ้นไปครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดีขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดออกมาแล้วหรือว่าตอนนี้คุณผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วเนี่ย Six of Pentacles จะโดดเด่นเรื่องการที่ลาภลอยเงินทองไหลมาเทมาส่วนเรื่องความรักความเข้าใจเนี่ยคนที่ลากราหรือจากไปเนี่ยกลับมาขอยืมเงินกลับมาขอชดใช้กลับมาขอความช่วยเหลือ ผมในฐานะชาวราศีพฤษภท่านมีคนรักของคุณเนี่ย เขาเคยได้รับความช่วยเหลือจากคุณเขาเคยได้รับการดูแลจากคุณมาก่อนแต่เขาตัดคุณไปแต่เขาทำร้ายคุณไปแต่เขากลับทิ้งคุณไปด้วยความรู้สึกที่ สิบดาบ นอกใจครับหลายคนถูกคนรักทิ้งไว้กลางทางหลายคนลงทุนลงแรงให้ตัวให้กายให้ใจกับเขาไปครับก็เลยเหมือนกับคุณให้ความรู้สึกเขาเต็มร้อยอะแต่เขาอาจจะทิ้งคุณไปด้วยความรู้สึกทุกข์ทรมานเสียใจกับสิ่งที่ทำไว้กับคุณอย่างหนักมากเลยนะ สุดท้ายสิบดาบหมายความว่าความรักของคุณถูกทิ้งถูกทำร้ายโดนนอกใจบ้างแหละโดนทำร้ายการโกหกหลอกลวงบ้างแหละ สิบดาบกับหกเหรียญใบนี้หมายความว่าคนรักที่ทำร้ายคุณไป จะกลับมาชดใช้เวรชดใช้กรรมให้กับคุณหมายความว่าอะไรกลับมาขอยืมเงินกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาตอบแทนคุณครับไม่มากก็น้อยถ้าเกิดเขาไม่ตอบแทนคุณ สิบดาบ เขาจะสูญเสียนะครับช่วงนี้ชะตาคนรักที่ทำเวรทำกรรมไว้กับคุณเนี่ยหกเหรียญสิบดาบ เขาจะได้ทุกขลาภไม่ว่าใช่หรือก็ตามความรักความรู้สึกของเขาอาจจะไปเจอความรู้สึกดีๆที่ดีมากกว่าคุณมองว่าคนอื่นเนี่ยให้เขาได้มากกว่า แต่พอเขาตีราคาความรักของคุณต่ำไปอะไปเลือกคนอื่นมากกว่า นะครับมองไม่เห็นคุณค่าคุณอยู่ๆก็ทิ้งกันไปที่ร่วมสร้างกันมา หกเหรียญกับสิบดาบหมายความสุดท้ายความรักของเขาหรือดวงชะตาของคนรักของชาวราศีพฤษภที่มีปัญหาหรือเลิกลากันไปเนี่ย สิบดาบความทุกข์ทุกขลาภสุดท้ายก็จะต้องสูญเสียเท่านั้นเจ็บปวดเท่านั้นมากกว่าที่เขาเรียกว่าการชดใช้เป็นชดใช้กรรมให้กับคุณไม่ว่าทางใดทางหนึ่งครับ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Star หมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยคือการบอกดวงชะตาของคุณหรือว่าดวงดาว เห็นไหมครับอะไรที่เสียไปแล้วปล่อยมันเสียไปครับเราเสียเงินเสียทองก็มีเสียความรู้สึกเสียใจร้องไห้ก็มี แต่สิ่งที่คุณให้ไปอ่ะ มันคือ The Star ครับคุณให้เขาไปด้วยความโอกาสในชีวิตคุณให้เขาด้วยความจริงใจในชีวิตผมทำนายได้ว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านที่มีปัญหาเลิกรากันไป สุดท้ายจะกลับมาขอโอกาส กลับมาขอความรักความดูแลกลับมาขอคุณค่าของเขาคืนกลับมาขอความช่วยเหลือนะครับก็เลยมีไพ่ของ The Star คือการกลับมาขอโอกาสกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอยืมเงินกลับมาชดใช้ให้กับคุณแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะกลับไปเสียจะกลับไปให้ลดคุณค่าตัวเองอีกหรือเปล่าจะกลับไปให้เขาให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่า ฉัน The Star ทำนายง่ายเลยว่าใครก็ตามที่นี่จะตัดเวรตัดกรรมตัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเนี่ยนะครับจะมีหกเหรียญกับ The Star หมายความว่าทั้งหมดไพ่สามใบนี้ จะเริ่มเนี่ย The Star เข้ามานะครับมันเริ่มกลับมาเห็นดวงดาวที่ตัวเองกลับมาทุ่มให้ตัวเอง ก็เลยตอบว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภมีโอกาสได้รับความแบบเมตตาจากคนรักคนเมตตาเข้ามาช่วยเหลือเราคนเห็นคุณค่าเรามากมายครับอย่าปล่อยให้คนคนเดียวครับทำชีวิตของคุณพังอย่าปล่อยให้คนคนเดียว มันทำร้ายคุณและชีวิตของคุณต้องเจ็บตมเจียนตายไปไหนไม่พ้นอยู่แบบนั้นไม่เห็นคุณค่าตัวเองลดคุณค่าตัวเองทำชีวิตของคุณพังอ่ะ เก็บ The Star เก็บความฝันของเธอเอาไว้ครับร้องไห้เสียใจให้พอและ The Star ตัดเวรตัดกรรมเริ่มต้นความสุขดูแลตัวเองให้สวยขึ้นหล่อขึ้นและเปิดรับพลังงานของการที่ชาวราศีพฤษภหลายท่านมี The Star พบเจอความรักจากคนรักที่ Nine of Cups กลุ่มสังคมกลุ่มเพื่อนกลุ่มโซเชียลกลุ่มออนไลน์ครับ มีไพ่เก้าถ้วยเข้ามา มีคนคนรักและเห็นคุณค่าคุณชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคมจนถึงพฤษภาและไม่เกินมิถุนายน มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆมีโอกาสได้รับลาภลอยเงินทองไหลมาเทมา คุณจะค่อยเจริญก้าวหน้าในชีวิตอย่างน้อยมันก็พ้นทุกข์แล้วอะ อย่ากลับไปจมทุกข์อย่ากลับไปลดคุณค่าตัวเองเพราะจากนี้ไปดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะพบเจอ ความสุขความเจริญและ ความรักที่มีความรู้สึกที่มีแต่ความสุขอะมีแต่พลังงานดีๆมีแต่คุณค่าที่อยู่กับตรงไหนและมีคุณค่าก็อยู่ตรงนั้นครับ ก็ได้ตอบว่าช่วงนี้หมายความว่าดวงชะตาจะสุขสมหวัง นะครับได้รับผลตอบแทนผลบุญนะครับสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ นะครับมีคนเข้ามาเหมือนกับรู้เลยแหละว่าคุณมีค่าแค่ไหนอ่ะ ก็เลยตอบว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้หมายความว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว มีโอกาส The Star มั่นหมายได้รับการดูแลจากคนรักได้รับของขวัญจากคนรัก หนึ่งขั้น The Star คือการวางแผนครอบครัวท่องเที่ยวด้วยกันนะครับและไพ่ใบนี้หมายความว่าใครโสดอยู่เนี่ยก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกเข้ามาให้รักและเรื่องชะตาของการเงินการงานค่อนข้างจะสมสมบูรณ์แบบมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์น่ะ ถ้าตัดเวรตัดกรรมตัดทุกข์ได้แค่นั้นเองครับบางอย่างมันไม่ดีก็ตัดมันซะอะไรที่มันเป็นพลังงานที่มันรู้แล้วมันไม่ดีรู้ว่ามันเจ็บรู้มันเสียใจอ่ะพยายามกี่ครั้งก็ตามแต่เนี่ยออกมาเถอะ นะครับพ้นไปเถอะนะครับถ้าอยู่แล้วเจ็บอยู่แล้วมันทรมาน มาตลอดเวลาเนี่ยนะครับ ไพ่ใบต่อมา มาดูพลังงานของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคมแล้วกันแนะนำกัน ไพ่ Eight of Swords หรือไพ่แปดดาบใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหลายท่านเลยว่าคนรักที่เขาทำร้ายคุณไปเขาคิดว่าเขาเอาชนะคุณได้ใช่ไหม แต่อย่าลืมว่าคุณใส่ผ้าสีแดงนะที่คุณยอมให้เขาทำร้ายเพราะคุณรักเขาครับที่คุณยอมทนเจ็บยอมทนเสียใจเพราะ คุณผูกพันคุณรักเขาคุณเชื่อใจเขาคุณไว้ใจเขา แต่แปดดาบหมายความว่าถ้าเกิดเขาทำร้ายคุณมากๆอ่ะ สิ่งที่เขาทำร้ายคุณไปครับแปดดาบกับสิบดาบคือดาบนั้นคืนสนอง ก็เลยทำให้ชาวราศีพฤษภหลายท่านคนรักของคุณที่ทำร้ายคุณไปหรือทำโกหกหลอกลวงนอกใจไปรักคนอื่นทิ้งคุณไปไม่สนไม่เห็นใจคุณไม่มีคุณค่า ดาบนั้นคืนสนองเขาจะเสียใจกับสิ่งที่ทำไว้กับคุณเขาจะได้รับเวรได้รับกรรมได้รับความทุกข์ทรมาน ยิ่งกว่าคุณด้วยซ้ำเพราะไพ่แปดดาบใบนี้หมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยแค่คุณตัดเขาอะชีวิตเขาก็เหมือนกับมันไปได้ไม่ไกลหรอกมันไม่มีใครที่จะรักเขาหรือให้เขาเท่าคุณหรอกนะครับก็เลยมีไพ่ของการที่เป็นแปดดาบคือเขาจะเสียใจเขาจะรู้สึกเสียใจภายหลังเขาจะได้รับเวรได้รับกรรมได้รับความเสียใจผิดพลาด แบบที่เขาทำไว้หนักกว่าคุณด้วยซ้ำอะ ฉันแปดดาบหมายความว่าชาวราศีพฤษภเองอาจจะไม่ได้ลดคุณค่าตัวเองไปแบบนั้นอาจจะไม่ได้ไปจองเวรจองกรรมอาจจะออกมาจากความรู้สึกที่มันหดหู่ทรมาน พอเขาไม่มีคุณแล้วอ่ะเขาก็ทำร้ายตัวเองอะครับไพ่แปดดาบใบนี้เหมือนเขาเป็น toxic เหมือนเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเราได้ทำร้ายคนดีๆทำร้ายคนรักเขาได้ สุดท้ายเขาก็ ทำร้ายคนอื่นได้อะมันเหมือนกับคนรักที่ผลประโยชน์คนรักที่มันเป็นแบบกับหลอกลวงโกหกนอกใจอะนะครับเสียมันไปไม่ต้องไปคิดว่าเราต้องไร้คุณค่าหรือว่า ชีวิตของเราต้องไม่มีใครต้องพังเพราะไอ้คนคนนี้นะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Six of Swords หรือไพ่หกดาบ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราหรือว่าแนะนำหรือใครก็ตามที่เลิกราคนรักไปเกินหกเดือนครึ่งปีหรือที่ผ่านผ่านมาปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ย หกดาบ พายเรือออกมาจากความทุกข์ปล่อยให้น้ำตามันร้องไห้เสียใจเนี่ยออกมาจากความเสียใจ อย่าให้คนคนเดียวทำชีวิตของคุณพังครับเก็บความฝันของคุณเอาไว้ร้องไห้เสียใจให้พอแล้วเริ่มต้นใหม่ครับยังไม่สายนะ ฉัน Six of Swords หมายความว่าความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณเจอเนี่ยเพราะคุณรักเขามากหลายคนผูกพันอยากจะกลับไปคืนดีอยากจะไปมีความสุขดีๆร่วมกัน แต่คุณไม่ต้องไปทำร้ายตัวเองแล้วจากนี้ไปถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ย เขาต้องดีกว่าเดิมเขาต้องเห็นคุณค่าคุณเขาต้องพยายามที่จะรักษาคุณดูแลคุณ ไม่ใช่ทำร้ายคุณเหมือนกับที่ผ่านมาอีก ฉันทั้งหมดทั้งมวลหมายความปล่อยมันไปครับปล่อยเวรปล่อยกรรมปล่อยความทุกข์ความเสียใจไป สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันจะต้องกลับมาชดใช้ชดตอบแทน ชดใช้ให้กับคุณนะไม่ว่าช้าหรือก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางตรงทางกรรมหรือทาง ตรงๆทางอ้อม นะครับจะกลับมารู้สึกแบบนั้นให้กับคุณหรือชดใช้ให้กับคุณอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่เขาต้องได้รับครับ เพราะสิ่งที่คุณให้เขาไปมันเป็นความรู้สึกที่เป็นไพ่สองเหรียญ บอกชาวราศีพฤษภหลายท่านเลยว่า Two of Pentacles คนคนหนึ่งยังลังเลคนคนหนึ่งยังคิดทบทวนอยู่ ฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าใครก็ตามที่ยังคิดไม่ได้ครับ อย่าคิดได้จนมันตอนมันสายเกินไป ถ้าจะกลับมาแก้ไขกลับมาแก้กรรม พยายามรักษากันตอนที่ยังพูดคุยกันยังปรับเข้าใจกันได้ครับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น ลองถามใจของกันและกันดูลองถามใจตัวเองดู ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เวลามาด้วยกันเราทำอะไรกันมาตั้งมากมาย เราสร้างอะไรกันมาด้วยกันตั้งมากมายไว้ใจกันมาตั้งมากมายอยู่ๆเปลี่ยนไปครับอยู่ๆก็เหมือนกับเลิกลาไป สองเหรียญคนรักของชาวราศีพฤษภที่เลิกลาหรือจากไปสุดท้ายเขาจะมีสองเหรียญคือการกลับมาคิดทบทวนการกลับมาทดแทนชดใช้กลับมาวนเวียนกับคุณแต่ คุณไม่ต้องไปลดค่าตัวเองแล้วนะเพราะ Two of Pentacles ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหลายท่านในเดือนมกราคมว่าที่ผ่านมา คุณยืนอยู่ตรงนี้มานานแล้วคุณให้เขาจนเหมือนกับตัวเองไม่ได้ให้เขาจนเหมือนกับทั้งตัวทั้งกายทั้งใจอะทั้งเวลาทั้งชีวิตด้วยซ้ำ มันไม่ต้องไปเสียดงเสียดายอะไรหรอกครับที่ให้เขาไปอะสุดท้ายสิ่งที่คุณให้เขาไปมันอยู่ตรงนั้นแหละเขาต้องกลับมาคืนให้คุณเขาต้องกลับมาชดใช้ให้กับคุณเขาต้องกลับมา ให้คุณไม่ว่าทางใดทางหนึ่งก็ตามแต่คุณ เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีกว่า อย่าไปเสียดายกับสิ่งที่เราทำดีที่สุดแล้ว นะครับ อย่าไปเสียดายกับสิ่งที่เราแบบให้เขาด้วยความรักความจริงใจความมั่นคงอ่ะ อย่าไปเสียดายคนที่เขาไม่จริงใจหรือไม่ซื่อสัตย์กับเรา หรือคนที่มันไม่มีค่าพอครับ พอไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ King of Wands หรือพระราชาถือไม้เท้า ทำนายบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลายท่านเลยว่าดวงชะตาจากนี้ไปคนรักของชาวราศีพฤษภที่มีปัญหาเลิกลากันไป หรือว่าดวงชะตาของคุณเองเนี่ย การผ่านพ้นความทุกข์การผ่านพ้นปัญหาต่างๆ สุดท้ายเขาจะคิดได้สุดท้ายเขาจะกลับมาเลือกคุณ กลับมามองหาคุณ กลับมาคิดถึงปัญหาที่เขาเคยทำไว้กับคุณ แต่คุณครับ King of Wands มีคนเขารักต้องการคุณมองเห็นคุณค่าอยากจะสร้างอนาคต อยากจะรักคุณอยากจะเลือกคุณตั้งมากมาย ไม่จำเป็นต้องอยู่คนที่เขาไม่เห็นคุณค่าไม่รักคุณนะ ประมาณนี้เลยครับ แต่ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Oracle ครับ Temperina ครับ Expectation การมีความสุข การมีความชนะ การประสบความสำเร็จ ผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านพ้นปัญหานี้ไปให้ได้ นะครับ และจะดีกว่าเดิมจริงๆ ไพ่ใบนี้นำชาวราศีพฤษภหลายท่านแบบนั้น นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ